สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
บ
ATH Channel นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับการ reaction นะครับวันนี้เป็น reaction MV
ใช่แล้ว
เพลงนะครับผมชื่อเพลงว่าไม่ใช่ไม่รู้สึกของพี่
ไม่รู้สึก
Tom Isara นะครับผมก็เป็นเพลงใหม่ของพี่ทอมเหมือนกับพี่ทอมไม่ได้ออกเพลงมาสักพักเลยไหม
อืมเป็น
อืม
หายเป็น cover เพลงซึ่งวันนี้เราก็ได้พี่นุ่นมาด้วยซึ่งพี่นุ่นเนี่ยจริงๆเราเป็นแฟนคลับพี่ทอม
cover ส่วนใหญ่
<laughs> คือฟังเพลงทุกเพลงของพี่ทอมอยู่ใน playlist
ถูกค่ะ
ก็เลยโอเคเอาพี่นุ่นมาด้วยนะครับผมกับการ reaction เพลงนี้ทีนี้เหมือนกับตั้งแต่เขาเหมือนกับว่าไม่ได้ออกมาเป็นเดี่ยวเนาะเขาก็เหมือนกับไม่ได้มีค่ายก็ได้จะแบบเป็นศิลปินเดี่ยวก็คือชื่อเพลงใหม่ว่าไม่ใช่ไม่รู้สึกทีนี้ที่เราเอามา
ใช่ เป็นศิลปินเดี่ยว
react กันเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่า YINWAR
พระเอกกับนายเอกของ MV
พระเอกกับนางไม่รู้เป็นนางเอกหรือเปล่า
นายเอกไง
เขาเป็นชื่อไม่ใช่ไม่รู้สึกชื่อมันเพลงมันเศร้าอยู่ไม่รู้จะเป็นนางเอกหรือเปล่า
พระเอกกับนายเอก
พระเอกกับนายเอก
อืม
เออ
แต่ไม่รู้ได้เป็นนายเอกหรือเปล่าเนี่ยแต่เขาเอาคู่
เออเออเออ
YINWAR เลยแหละมาเป็นคู่หลักใน MV
ยังไม่เคยดูยังไม่เคยรู้จักใช่ไม่เคยรู้จักคู่นี้เลย
อันนี้ไม่รู้จักไม่ใช่ YINWAR โอเค YINWAR คือมาจากซีรีส์วายเรื่องหนึ่งชื่อว่า End of Love ทีเนี้ยปีที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ยออก
อ๋อ
ใช่
มา3ตอนครึ่งก็เป็นกระแสที่ดีมากคือ2คนดังมากกับการออกซีรีส์3 ตอนครึ่งนั้นอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มีแฟนคลับเยอะแยะหมดเลยจน
อืม
แล้วเขาเอาเรื่องนั้นนะมาทำใหม่เป็นแบบตอนซีรีส์ยาวที่จะฉายในปีนี้ก็คือแบ่งเอา3 ตอนครึ่งอ่ะเป็นแบบ
อืม
pilot อ่ะมาทำให้มันยาวขึ้นเป็นซีรีส์เต็ม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็น full series อ่ะ
ก็คือว่าแอบรักรุ่นพี่
อื
แต่ความรักมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเพราะรุ่นพี่อ่ะเขาเคยมีแฟนมาก่อนแล้วมันก็
ม เป็นผู้หญิงเนี่ยเหรออืม
ใช่ แล้วมันก็มีความอีลุงตุงนางอยู่ระดับหนึ่งมีความแบบยืดเยื้อ
อืม
จากไม่ชอบเป็นชอบชอบไปแล้วเขาได้มีแฟนอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วทำ
อืม อืม
อืม
ยังไงก็ต้องเอาตัวเองกลับออกมาเอาตัวเองกลับมากลายเป็นคนนั้นเขาก็มีการทะเลาะกับผู้หญิงเหมือนจะเลิกกับผู้หญิงแต่เขาก็ยื้อยักอยู่ระหว่างตัวเขากับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันมีความอีลุงตุงนางอยู่อะไร
อืม
อ๋อ
เงี้ยแต่สุดท้ายก็กลับมาได้คู่กันในตอนจบอะไรเงี้ย
จริงๆมันเป็นเรื่องต้นๆเลยนะที่เราเริ่มทำช่อง
เรื่องที่สองของการทำ
เรื่องที่สอง
อ
react เลยอะไรเงี้ย
มีเหนือพืระรามแล้วก็
ม
End of Love เนี่ยแหละจะมาพร้อมๆกันสองเรื่องแรกที่เราเคยเปิดช่อง
ใช่ใช่ก็ถือว่ารู้จักก็เราก็มากับ YINWAR ตั้งแต่แรกเลยอะช่องเราเนี่ยเปิดมาด้วยคู่นี้จริงๆเราก็ทำ
เป็นรุ่นบุกเบิกมาพร้อมกับเรา
react มาตลอดตั้งแต่เพลงที่ YINWAR ที่เขาไปร้องกับมิลลิเราก็
อืม ใช่
react เพลงนั้นไปแล้วหรือว่าจะเป็นเพลงของ YINWAR ตัววอเองที่ไปร้องกับน้องกราฟเราก็
วอ
react ไปแล้วทีนี้ก็เขาไม่ได้มาในฐานะนักร้องเขามาในฐานะ
อืม นักแสดง
พระเอก MV
โอเค
ใช่
เราก็เดี๋ยวมาดูผลงานนี้กันของเขา
วันนี้เราจะได้รู้จัก YINWAR กันค่ะ
นุ่นเนี่ยจะรู้จัก
อ่ะอย่างนี้เล่าคร่าวๆก่อนนะเวลาดูจะได้รู้ว่าใครเป็นหยินหยินจะเป็นตี๋ๆหน่อยตัวจะสูงหน่อยตัวจะใหญ่กว่าส่วนวอก็จะเป็นน่ารักน่ารักหน้าใสๆเออตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กกว่า
หน่อยเออชื่อ
ตัวเล็กกว่า
อ๋อ โอเค
วอ
ชื่อวอประมาณนั้นน่ารักทั้งคู่น่ารักคนละแบบ
อืม อืม
ได้
โอเคงั้นก็ส่วนพี่ทอมเป็นยังไง
พี่ทอมไม่รู้ตอนนี้เป็นไงบ้าง
พี่ทอมเหมือนเห็นล่าสุดก็มีความเป็นแบบ เป็นแบบเขาครึ้มอยู่นิดนึงประมาณนึง
หรอหรอเออ
พยายามเปลี่ยนลุค
พยายามเปลี่ยนลุค
อ๋
อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงนะฮะใน
อ
MV นี้อะไรเงี้ยโอเคก็ไม่ยังไม่ได้ฟังเพลงเลยยังไม่ได้เปิดสตรีมมิ่งใดๆเดี๋ยวขอมาฟังพร้อมกันตรงนี้เลยกับเพลงไม่ใช่ไม่รู้สึกว่าจะเป็นยังไงเพราะไม่เพราะอะไรยังไงนะครับโอเคก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนทางพี่
ไปเลยค่ะ
Tom Isara นะครับขออนุญาตทางพี่ Tom Isara เอาคลิปเพลงไม่ใช่ไม่รู้สึกมา react นะครับผมโอเคช่วงนี้นะครับก็ต้องไปดู ต้องขอแบบช่วงนี้ต้องไปดูเพลงที่แบบต้น
ใช่ original มาก่อน
original เยอะๆด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ทาง Workpoint เขาก็มีจัด T-pop Stage แล้วเขาจะ
อ๋
อ
มีการ
ื
อ
ม
เอายอดวิวใน YouTube อะมาจัด ranking ของเพลงไทยกันเพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้ทุกคนต้องเข้าแบบว่าดูต้องเข้าไปช่วยดู
ช่วย รักใครชอบใครช่วยปั่นกระแส
ใช่เข้าไปปั่นกระแสในตัวช่องหลักด้วย
รับทราบค่ะ
ตัวคลิปหลักด้วยอย่าลืมนะครับผมโอเคงั้นไปดู React กันนะครับผมกับการ React เพลงไม่ใช่ไม่รู้สึกของพี่
ครับ
Tom Isara ครับ
คนขวาวอใช่ไหม
คนขวายิน
เอาเหรอ <laughs> คนซ้ายวอ
ตัวสูง
ษาฉันได้ทุกเรื่องเลย
เกิดมาประเภทเดียวคือประเภทเพื่อน
จะเรื่องอะไรก็ได้เลยฉันขอแค่เพียงไม่ใช่เรื่องของเขา ทุกครั้งที่เล่าให้ฉันฟังบอกตามตรงฉันไม่เคยฟังเพียงแค่ได้ยินชื่อเขาก็เจ็บช้ำ
โอ้
จะทะเลาะจะเถียงหรือว่ารักกัน ฉันนั้นขอไม่ฟังจะได้ไหม ไม่ใช่ว่าฉัน นั้นไม่รู้สึกความจริงฉันก็รู้สึกทุกครั้งเวลาที่เธอพูดถึงเขา ไม่ใช่ว่าฉัน นั้นไม่รู้สึกความจริงฉันก็รู้สึกแต่รู้ยังไงแล้วเธอก็มีเขา สุดท้ายยังไงแล้วเธอก็เลือกเขา อยู่ดี เหมือนเธอนั้นจะไม่รู้บอกให้รู้ไปเลยไหมในความจริงที่ผ่านมาตัวของฉันคิดยังไงเธอก็พูดแต่เรื่องของเขา
มาช่วยสืบให้เพื่อน
ฉันเลยไม่เคยพูดเรื่องของเรา
ชื่อเจชื่อเจ
ในบางครั้งอยากจับมือแต่ก็รู้อยู่แก่ใจว่ามือนั้นมีเจ้าของควรจะจำให้กันใจวันนี้เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นวันพรุ่งนี้ก็เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นจะทะเลาะจะเถียงหรือว่ารักกัน ฉันนั้นขอไม่ฟังเธอได้ไหม
มีความหน้าเหมือนคนคนหนึ่ง
คนไหน
ไม่ใช่ว่า
เนี่ย
วอเหรอ
ฉัน นั้นไม่รู้สึก
หน้ามนมนนะ
ความจริงฉันก็รู้สึก ทุกครั้งเวลาที่เธอพูดถึงเขา ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึก ความจริงฉันก็รู้สึก แต่รู้ยังไงแล้วเธอก็ไม่เข้า เราก็รู้สุดท้ายยังไงแล้วเธอก็เลือกเขา
คือสายตาวอนี่ดีตลอดเลยตั้งแต่เล่นซีรีส์แล้วจนถึงแบบ ขอมากกว่านี้ไม่ได้เหรอ
อยากได้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึก ความจริงฉันก็รู้สึกทุกครั้งเวลาที่เธอพูดถึงเขา
พี่ทอมคืออาจารย์ปกครองเหรอ
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึก ความจริงฉันก็รู้สึก แต่รู้ยังไงและเธอ
เหมือนพูดไม่ออก
เออเออเออน้องเขามีความหวานนะ
ไม่รู้อ่ะ
น้องเขาเล่นเก่ง
เออ
ตั้งแต่ตอนดูซีรีส์แล้ว
เธอก็เลือกเขา อยู่ดี
สุดท้ายอกหักอีกรอบ
เขาจะรู้ไหมเขาเมาอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่รู้สึก
อันนี้ไม่ใช่ replay ใช่ป่ะเป็นรอบใหม่ใช่ป่ะ
ความจริง
รอบใหม่เขาใส่แจ็คเก็ตไงวันใหม่วัน
หรอ เออเออ
ทุกครั้ง
คืนดี
เหมือนเรื่องเดิมมันกลับมา repeat เหมือนเดิมอ่ะ
เวลาที่เธอพูดถึงเขา
แต่จบแบบใหม่
ไม่ใช่ว่า
แต่ไม่รู้จบยังไง
แต่แบบเพื่อนนะเขาบอกแบบเพื่อน
เออ
ความจริง
อ่ะ
ไม่รู้ว่าแม่ขอจิ้นหน่อย
ฉัน ก็รู้สึก แต่รู้ยังไงและเธอ
โอ้ยพี่ทอม
พี่ทอมต้องมีภาคสองแล้วพี่ทอมแบบหนวดเคราครึ้มจริง พี่ทอมต้องมี part two แล้วนะ
เป็นไปได้อ่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบแล้วยังไงต่อประเภทเพื่อนแล้วมันจะเปลี่ยนเป็น
เออ
ใช
ประเภทอื่นได้ไหม
่มันต้องมี part two ปกติพี่ทอมเขาชอบทำเพลงเป็นซีเหมือนกับเป็นซีรีส์อยู่แล้วป่ะเหมือนกับ
จริง เออเออเออ
ต่อ
เป็นต่ออะไรเงี้ย
เออ ซีรีส์ MV
ก็ต้องรอเขาว่าเขาจะมี part two หรือเปล่าอยากให้มี part two
แต่เขาร้องเพลงไม่กล้าให้ใครร้องตามได้เลยอ่ะ
เอ้ย
<laughs> ทำไมต้องมายากขนาดนั้นนะมีทั้งหลบหลบมีทั้งอะไรก็ไม่รู้ว่าเทคนิคเยอะมากอ่ะ
เขาจะร้องเองไงเขาไม่ให้ใครร้อง
โอ
เออ้
ย
แต่จริงๆคนอื่นก็ร้องได้แต่แค่จะไม่ได้เสียงถึงเขาเท่านั้นเองแต่แค่เป็นเสียงคนของตัวเอง
เออ ความยากไม่รู้
เออ
ใช่
โอ้
ใช่ไหมอาถามนุ่นใช่ไหมเพลงพี่ทอมส่วนใหญ่มันร้อง
ใช่ค่ะ
ยา
เพลงพี่ทอมฟังได้อย่างเดียว
ก ร้องยากอ่ะ
ร้องยากร้องยากโอเคทีนี้มาพูดถึงตัว MV เห็นอะไรบ้าง เด็กผู้ชายสองคนหยิ่นวออ่ะนุ่นดีกว่านุ่น
เออ น่ารัก
เห็นเด็กน่ารักเหรอ
น่ารัก ไม่มีอะไรจะ น่ารัก หน้าน้องน้องอะไรนะน้องวอคล้ายๆพีพีเหมือนกันนะ
มีความน่ารักมน
มีความมนมน
เออพอเธอบอกก็ใช่ฉันว่าแบบก็มี
มน
เกาเกาอะไรอย่างเงี้ยเกาหลีเกาหลี
บางมุม
อืมอืมอืม
หน่อยอะไรเงี้ยเออ
แต่ตอนแรกก็ไม่เข้าใจ
อืม
story เนาะคือมันจริงๆมันแอบ distract เหมือนกันนะหมายความว่าคือเพลงอ่ะมันเป็นเพลงของพี่ทอมร้องไปใช่ป่ะแต่ซับไตเติลมันคือสิ่งที่เขาพูดกันสองคนตอนแรกคิดเอ๊ะทำไมเนื้อมันไม่ตรงกันวะ
อ่า
<laughs> ใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่แหละอ่ะอันนี้เราคุยกันอ่ะอันนี้พี่ทอมร้อง
เออ
เพลงของเขาไป
อันนี้ความแก่ของลุงลุงป้าความแก่ของลุงลุงป้าป้า
ใช่ไม่ฉันคิดว่า MV เขาก็ต้อง sync ไงก็ใส่ซับไตเติล
เออ
อ่า
เนื้อ
เออ
อ่าอ่าอ่าแต่เขาก็สั่งไม่ขึ้นมาตั้งแต่แรกนะเออ
เพลงให้อะไรอย่างนี้ เอออ่ะฉันก็เลยงงว่าเอ๊ะหรือยังไงสุดท้ายกู
เออ
error เอง <laughs> ต่อมาคือตอนที่เขามีจังหวะ3คนน่ะที่อยู่ที่วอไปคุยกับน้องเด็กผู้หญิงที่ชื่อเนยตอนแรกเข้าใจว่าเหมือนวอหึงเอ้ยไม่
อืม อืม ยินหึง
หญิงนะหึงวอหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่ว่ะเป็นแบบสงสัยอาจจะเลิกกันกับเนยมีปัญหากันอยู่
ก็เลยให้วอลไปช่วยเคลียร์
พอไปสืบมาให้เสร็จแล้วก็เหมือนโอเคทุกอย่างยังทรงดีอยู่นะแกไปดู
อืม แต่ตอนแรกเขาถ่ายมุมก็เหมือนหึงเลยนะเพราะว่าเขาว่าไปโฟกัสที่มือของตัววอลเลยเหมือนกับรู้สึกแบบเฮ้ยแบบหึงหรือเปล่าวะอ๋อไม่ใช่ว่าเป็นคนนี้คือแฟนเก่าแล้วก็พยายามจะไปคุยให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ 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 นั่นแหละที่อาจจะงงนิดนึงพอหลังจากนั้นปุ๊บอ่ะเริ่มเข้าใจแล้วอ๋อเรื่อง story มันเป็นแบบนี้แต่ไม่คิดว่าตอนจบมันคือเขาเปิดมาประเด็นว่าคนเราก็เป็นได้แค่ประเภทเดียวหรือก็ประเภทเพื่อนก็งงว่ายังไงวะหรือว่าใครรักใครหรือใครไม่เป็นใคร
อืม เพื่อน
อืม
อืม
หรือยังไงพอสุดท้ายมาตอนจบมันก็รู้สึกโอเคมันก็ชัดเจนแล้วก็ทุกซีนอ่ะพอเริ่มชัดแล้ว
อืม
situation มันคืออะไรอ่ะจะรู้ได้เลยว่าวอถึงแม้ไม่มีเสียงนะมันเป็นแค่ acting แล้วก็ปากขยงขยับใส่ตรงสายตาแต่ทุกคนเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขารู้สึกว่า
จริงเขาเล่นดี
ทำไมมึงต้องทำร้ายกูทำไมกูต้องเสียใจกูต้องไม่ยอมมึงขนาดนี้อะไรประมาณอย่างนั้นนะแล้วยิ่งตอนที่เขายืนอยู่ตรงระเบียงอะแล้วถ่าย
อืม อืม
back กลับไปแล้วเห็น silhouette เป็นเงาโหชอบมากเลยอะ
อืม อืม
อ
ตอนนั้นอะ
เหมือนหัวใจด้วย
ืม
silhouette รูปนั้นน่ะ
อืม
แล้ว silhouette เราให้ยินลงระเบียงเนาะเหมือนแบบรูปหัวใจอะไร
อืม
อืม
เงี้ยคือชอบตรงที่ว่า MV มันพูดไม่ได้ไง
ใช่
มันต้องผ่านสายตาอย่างเดียวอ่ะแล้วคือใน
อืม
part ของตัวยินน่ะเขาจะเป็น look ของการว่าเขาก็แค่เหมือนหลงรักคนคนหนึ่งแล้วเขาก็พยายามจะคะยั้นคะยอเพื่อนเนาะแต่ part อารมณ์ทั้งหมดอ่ะมันอยู่กับวอลหมดเลยแล้วเขาก็ต้องผ่านสายตาหมดเลยอ่ะ
อืม ใช่ เหมือนโดนเก็บทุกอย่างเอาไว้สะสมเอาไว้แล้วเหมือนแบบ
จริง
กูก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกูก็ชอบมึงแต่กูต้องช่วยมึงกูก็อยากให้มึงคบรักให้มึงมีความสุขแต่กูก็เป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยมัน
อืมแล้วตั้งแต่ตอนที่เรา
อืม
react End of Love แล้วบอกว่าน้องคนนี้แบบเขาใส่ตาคือแบบคือของหยิ่นเขาเล่นพวกฉากร้องไห้ฉากอะไรเงี้ย่ดีดราม่าแต่พอพวกฉากสายตาเก็บกดเก็บอารมณ์อ่ะคนนี้คือเขาแบบน้องวอเขาแบบเล่นพวกอย่างเงี้ยเก่งมากแล้วพอเราเห็นสายตาเออแบบ
อืม ใช อืม ยังคงมาตรฐานไว้
เออ ยังคงมาตรฐานไว้
และรู้สึกว่าจะพัฒนาไปอีกเออ
เก่งขึ้นด้วยใช่รู้สึกว่าแค่มองสายตาก็รู้ว่าเฮ้ยมึงแบบมีเรื่องอะไรอยู่ในใจ
เพราะว่าอันนี้ไม่มีเสียงนะจ๊ะเป็นแค่ซับไตเติล
ใช่ ใช่ แล้วไม่ได้พูดเยอะด้วยแต่สายตาบอกหม่ดเลยว่าเอ้ยกูคิดมากกว่า
ใช
สีหน้า
เพื่อน
อื
กูคิดเกิน
เนาะ
ม
เพื่อนนะที่ตอนนี้บอกว่า
ก็เออ
ให้ได้แค่นี้หรอคือแล้วก็แบบมองด้วยสายตาแบบ
เออ
ในตานี่คือหวังอย่างอื่นแล้วแหละแต่คือเหมือนกับทำไม่ได้ทำได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอจุบตอนสุดท้ายก็เลยไม่ได้ช็อกขนาดนั้นอะเพราะรู้สึกว่าไอตอนที่ถามว่าให้ได้แค่นี้เหรออะมันมีความแบบกรุ้มกริ่มมาก
ฉัน เขารู้สึกว่าฉันแบบสายตาคือฉันอยากต้องฉันต้องการมากกว่านั้นแหละแต่เธอให้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
อ่ะคาดหวังว่าจะต้องมีภาคสอง หรือภาคต่อเออ
คิดว่าต้องมี part 2 ของเพลงของพี่ทอมอีกอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ที่จะแบบ MV ตัวต่อจากตัวนี้เพราะว่า ต้องดูยอดวิว ก็ไปปั่นยอดวิวกันเยอะๆ10 ล้านวิวที่ทำ part two แน่แต่เป็นความแปลกใหม่นะที่ทอมเขาเอา เพลงนี้มาทำโดยการที่ให้ตัวเด่นของ MV เป็นหยิ่นกับวอร์ที่เป็นผู้ชาย
คู่วาย Boy Love
อืม
ชายนะมันแบบทั้งที่ไอ้คำว่าไม่ใช่ไม่รู้สึกมันจะใช้กับผู้ชายผู้หญิงก็ได้อะไรเงี้ยคือมันใช้ได้หมดอ่ะ
พี่ว่าเขาพยายามก้าวผ่าน definition ของคำว่า love แหละมันใครรักใครก็ได้แล้วตอนนี้ถูกป่ะแต่ความว่ารู้สึกอะมันไม่ได้เล่นกับว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่มันเป็นความรู้สึกของคนแหละ
อืม
พอมันรู้สึกของคนมันเลยเหมือนกับพอเอาเรื่องเพศมาคนจะดูชัดขึ้นว่าจริงๆเนี่ยมันดูง่ายว่าคนนี้ต้องมีคนหนึ่งแอบชอบอีกคนหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดีแล้วเลือกคู่นี้มาด้วยก็น่ารัก
อืม แต่พี่ว่าจูบตอนเขาเมาอ่ะไม่ค่อยคุ้มหรอกเพราะว่าเขาจะไม่รู้ตัว
ต้องแบบอย่างนี้ใช่ป่ะเธอ
แต่ตอน
ไม่ไม่
ตื่นตื่นแล้วก็
รักอะมันถ้ารักคิดจะรักเขาก็ต้องเสี่ยง
เออ
แต่นั่นน่ะมันในโบสถ์แต่ตัวจริงเขารู้ตัวไม่รู้จุกกันไปกี่เทค
ตอนเขาไปคอนเสิร์ตนะเขาบอกนะไหนไหนได้ข่าวว่าเอาแฟนมาแล้วก็อยู่ขึ้นมายกมืออยู่ตรงไหนอยู่ไหนลุกขึ้นมายกมือเลยเออยอมรับตัวเองเป็นแฟนมาให้กำลังใจ
จริงเหรอ หรอ
คือน้องวอเขามีคอนเสิร์ต
เออ
Boyfriend ใช่ไหมกับน้องที่
ใช่
เออ
เขาพูดเอาผู้ชาย10 คนมาร้องคอนเสิร์ตกันแล้วเขาก็ไปร้องกับน้องกราฟแล้วก็ในคอนเสิร์ตเขาบอกเนี่ยว่าแฟนมาแต่วันนี้คนนี้ยกหยิ่นยกมือ
อืม เออ ยกมือยืนเลยบอกว่านี่ครับผมมาครับอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หลังจากนั้นฉันก็โอ้เดี๋ยวนี้คู่นี้สวีทกันตลอดเวลาสวีทหวานกันมาก
เออ ออกสื่อแบบไม่แคร์สื่อ
แต่เขาเป็นแฟนจริงๆเหรอ
ไม่รู้ถามฉัน
ไม่รู้ สงสารฉันฉันก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนฉันมีสิทธิ์อะไรจะพูดด้วยเหรอ
ไม่เราไม่รู้เราเพิ่งมาเราเพิ่งเข้าสู่วงการ
เธอเข้าสู่วงการฉันก็รู้จักเขาไม่นานเหมือนกัน ฉันก็บอกอะไรไม่ได้ฉันพูดเท่าที่เห็น
อ๋อ
อืม
โอเคโอเค
เอางี้เขาเล่ามาฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเออ
อ่าอาจจะตามนั้นหรือไม่ก็ได้
โอเค
อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออ
เดี๋ยวจะขึ้นซุปเปอร์ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
วิอะไรนะวิจัย
เออ
ได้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 
พูดไม่ถูกแล้วโอเคครับโอเคงั้นก็ปิดเลยดีกว่างงแล้ว ขอบคุณนะครับที่มาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ATH Channel นะครับแล้วก็ติดตามสามช่องทาง YouTube Instagram Twitter อ๋อก่อนจากไปเราจะมี
ครับ
React นะครับ WXY นะครับผม
ใช่
รอไปได้เลยนะครับผมว่ามีคนขอมาเยอะมากแล้วก็มาเลยนะครับตอนแรกกะจะทำตอน End of Love อ่ะไม่รอแล้วแต่ทำให้เลยก็ได้
น่าจะอีกสักพักอะ <laughs> End of Love
โอเคงั้นเดี๋ยว React WXY นะครับรายการของน้องๆนะครับผมแล้วมาเจอกันในตอน React WXY วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
บาย
Bye.
บาย